ป้าจะไปกับผมนะ
เราไปไหนล่ะครับ
หาโมงเก่าคนนึงสิบ้า
สวัสดีครับเอิญ Channel ครับผมมื้อนี้ก็
ไปต้องไป
เป็นมื้อโฮมมื้อ
ทำข้าว
มันจะเศร้า
ตุ้มยูทูบเบอร์กันจักหน่อยครับผม
สามโมงเช้า
เพิ่นก็สิบ่นอนอยู่บ่
ก็ ต้อนรับ
ผมตื่นเช้าครับ
ลุงเด่นตื่นเช้าบ่
ตื่นเช้า
ไอเดนไอเดน
อืม
มาจากเชียงราย
บ่เดี๋ยวถ่ายเพิ่นเว้าเรื่องเอาละ
เชียงราย
<laughs> นะครับต้อนรับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลุงเด่นครับผม
สวัสดีครับ
ไปบ่สาม
จาก
ววัน
โมงเช้า
เชียงราย
ทุกกับลุงเด่นครับ
ครับผม
วันนี้มาเที่ยวอีสานเนาะไม่เที่ยว
ไว้ถ้าตั้งใจมีจิต
ครับ
กาฬสินธุ์มาหาเบานูครับ
มีหยังไป
สิพาไปถ่ายคลิป
แล้วก็พี่พีชพี่สั้นครับมื้อนี้ครับ มารวมแจมน้ำครับผมนี่ครับ
ป่า
เอ็นโชว์เลยนะ
ก้อยก้อยบักนาวบ่โอ้นี่ครับได้เสียมฝีมือพี่สั้นอีกแล้วครับมื้อนี้
เออไก่บุกนาว
จัดก่อนจัดก่อนทำงานก็จะถ่ายคิวไหม
ตาไปงานกิบ ไปงานเดี๋ยวนี้ไปแล้ว <laughs> นี่ครับเดี๋ยวอั่นพี่พีชลงมือแทนบ่ครับวันนี้
ใส่มะนาวนี่บ่
บอกว่า
นี่ครับ
นั่น
ก้อยบักนาว
มะนาวหมดเด้นี่
เที่ยวกูยากเลย
นี่ครับ สันมาแล้ว ต้องบีบบักนาวหวดมาครับ
ก้อยสมนะ
ก้อยสม
นี่ลาก้อยส่งแซ่บ
ก้อยสมคนนี้
ต้องคั่นขึ้นก้อยป่าอยู่บ่ครับ
อ่ะ
หรือว่าต้องคั่นหรือคั่นคือกัน
บ่หรอกครับบ่หรอกครับ
บ่
ครับ
มันก็รสชาติได้แหละครับ
ตาไปตองมาห้องพักไว้
ครับ
งานตรงนี้ไปสองห้องพัก
มันจะมีของบ่
หายังครับ
ได้ก่อนอ่ะ
ใส่ใส่นี่น้ำบ่บ่
บ่เค็มบ่ใส่ครับบ่เค็มบ่ใส่
บ่แม่นทางเฮาเนาะ <laughs> นี่ครับพริกผงปลาตะเคียนนี่เฮ็ดกับข้าวก็สิหกๆจักหน่อยเหมือนเฮ็ดหลายเมนูมากครับผม
ธรรมดา หลากหลาย
มีรอยเลือดสดๆเขาเอิ้นหยังวะ
ลู่แล้วก็มีซ่าพร้อมซ่าก็มี
ลู่ครับผม ลู่ซ่าของ
พี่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 บ้างพาน้องนี่นี่
ของลุงเด่นอันนี้ล้ำ
หลามไหล
เบื้องหลังฝากติดตามช่องลูกอีสานครับผม
ไหล ของยายหลองครับผม เดี๋ยวพวกเมนูต่างๆ ครับ ติดตามช่องลุงเด่นช่องลูกอีสานแล้วก็ช่องแม่มะลิช่องพี่
พี่หน่อยพัก
พี่หน่อยพากินนะครับ
เพียมเนี่ยเพียมเนี่ยเพียมเนี่ย
ฮะไอ้ทางอินดี้บ่
ไอ้อินดี้ครับผม สวัสดีครับผมฝากเนี่ยฝากตัวด้วยเด้อ
โอ้ดังไฟกับบ่ติดไอ้ทางอินดี้นะ
ไปแล้วจริงๆ
อันเดียวพ่อ
นี่ครับ ใส่ต้องใส่พริกใส่พร้อมนะครับ
จะแล้วแต่คนมักครับ เพื่อรสชาติหน่อย
แล้วแต่มักนะครับ ถ้าเขามักเป็นลูกโดดเนาะหางมันก็จะกินกลับไปเนาะพริก
แม่นอันนี้ก็เกลือ
ครับ
เบาเบาเอารถของมาพี่ไหมเอารถของมาพี่เอามอเตอร์ไซค์ออกเอารถของมาพี่เออ
บ่เขาใกล้ก็ได้ครับ
นี่ครับ อันนี้เขาเอื้อนลู่ครับนี่โอ้ยเลือดสดๆเลยแดงยบๆเดี๋ยวเก็บลูกไปก่อน สุดยอดครับผมแต่ก็มีหลายอย่างครับ มีเกาเหลาไอ้ไม้ครับผม นี่ครับแนวกินครับดูกับที่มีเส้นมีผักต่างๆ แล้วก็บักพริกทอด ใบมะกรูดทอด อันนี้เส้นมีทอดกรอบมากครับ แล้วก็มีแบบขัวซุกความ
ใส่ในรถมาบ่เมาดอกกันใส่ในรถน่ะ
มีก้อยกุ้งแม่มะลิครับมื้อนี้
ตอนนี้ครับผมบรรยากาศตอนนี้พี่ใจพี่แน่นอนครับผมพาไปสัมภาษณ์ดังๆบริเวณนักกินเนาะ
อ่าครับ ส่งแล้วครับส่งแล้ว
สุกเล็กสุกเล็กสุกเล็ก
ต้องดังร้องเจอกันครับภาพประทับใจครับแต่ทีนี้
ต้องฟัดความไว้
ครับประมาณก้อยลาบก้อยเฮานี่แหละ
ครับก้อยแล้วว่าใส่บักนาวบ่ใส่
แต่ว่า
ซิมแล้วมัน
บีใส่เพี้ย
ก้อยส้ม
ซิมแล้วมันวางมันซิมแล้วนะแม่
ครับ ก้อยส้ม
ให้คนไทยซิมเลยครับ
มา
เพราะว่าที่ท่านซิมบ่ได้วัน
ฮะ เอาบ่กินดิบบ่ครับ
บ่กินดิ
อืมช่างว่ากัน
เสียฝีมือรวดพี่สั้น
นี่ครับ
อันบ่แซ่บอันบ่แซ่บก็บอกว่าอีกเทื่อนึง
เดี๋ยวพี่สั้นจะไปกลัวเด้แต่เขาต้องกินก่อน
สุดยอด
มาถึงยืนยันเลยนะมามามาชิมฝีมือพี่สั้น
แซ่บดีๆไอ้
ยังยัง
เงยเข้าปากแล้วยำแล้ว
อะพี่ไปดินี่
งานลูกอีสาน
โอ้หัวละฟ้าเอ้า
เอ้ยไปชิมไหม
ลูกอีสานยีต้อย
เชื่อมือผ่าน
โอ้ยมันคำหน่อยโพดได้
ไออาปากมันไปด้วย
บ่
ซิมแบบอีดีได้ โอเคโอเคผมมักก้อยอีสานอยู่ด้วยล่ะ
นี่ครับโอ้นี่ครับลุงเด่น
หมูสันใส่แมงดาพร้อม
โอ้
แม่นวะ
นี่ครับ สุดยอด
แมงดาต้องใส่ปะ
บ่ไม่อยากบ่ใช่
โอ้ยอีหลีแม่งด่าคือกันปะ
หอม
มันไม่ด่าบ่
แมนหอมหอมหอมแมงอัน
แม่นแม่งพริกไว้
แมงพี่อะไร
ครับแซ่บ
ไม่ด่าไม่ด่านะละ
อยู่
แมงดาบ่ค่ะ
บ่
หอมแมงดาเราแซ่บอยู่
อืมแซ่บครับ อืม
แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บกว่าผมกินเมื่อวานอีก
ว่าวันจีว่าบ่วัน
เพราะว่า
เมื่อเรากินเมื่อเรา
แซ่บไหมแซ่บกว่าผมกินเมื่อวาน
แต่ว่าแมงดากินแห้งจังเลยได้อจ้ะ
เออ
กินแมงดามาก่อนเลยนะว่าหมายไหม
นี่ครับตอนนี้บ่าวพันธุ์กับมาแจมแล้วครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ครับ เริ่มในบรรยากาศการซิมกันแล้ววะที่นี่
หนาวนะฮะหนาวนะให้ลูกนะ
นี่ครับพี่น้องทางจะสูเฮากับมาได้อครับเนี่ย
สีเหลืองบ่ ครับ
นี่ครับ
ครับ
สุดยอดครับแซ่บบ่ครับ
แซ่บครับแซ่บ
ทางกาฬสินธุ์เป็นตะวันปีมือทางเหนือครับ ครับมันสิซิมมันได้ก่อนมันหลายอันหลายแนวกินครับ
ใส่หัวกระเทียมดองมา
นี่มีผักกาดแม่เถาพร้อมครับนี่
คนคนเบิ่งคนหลาย
อ้วนปัก
บักกัญญา
เขาเอิ้นหยัง
หลายก็ซับที่ผู้เปิดขึ้นมา
บ้า จักเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้จักเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหัวกว่าดี
เออ
โอ้ยแม่นแล้ว
เห็นมุกพิษเดี๋ยวนี้
เมื่อวานยายซ่าแถลงข่าวด่วนวันนี้คนเบิ่งหมื่นหกเนาะโอ้ยเบิ่งหลายมือหนึ่งไหม
ครับผม สุดยอด
เมืองหลายก็
นี่ครับที่เด็ด
นะเสียบเลย
คนติดตามนิดหน่อยเด้
ลุงเด่นว่าต้องฟดแบบนี้ครับยัง
เพราะว่ายายซ่าแถลงข่าว
แต่ว่าทาง
สิแซ่บ
ซื้อผู้ใดคือยายซ่าเนาะคนเบิ่งตั้งหมื่นหกคักอยู่ถือว่า
ผม สิบ่ใส่อัน กระเทียมดองบ่ใส่เนาะมันใส่แบบ
ก็นั่นแหละแสดงว่าคักอยู่
อื้อหือนี่ครับ
ลาบก้อยธรรมดา
เราเพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่
โอ้ยสอนคำยังไง
แต่ว่ามันสิเป็นอีกแบบนึงดอก
แป๊บเดียวเอสเซนผ่านเลย
ครับแต่ว่าก็แซ่บคือกัน
อืม
กูลองจุดข้านแล้วกูเสีย
โอ้
โฆษณาเข้าพร้อม ได้บ่ได้เงินแล้วบ่นี่เพิ่นจะมาขายก๋วยเตี๋ยวโต๊ะนี่เนาะ
อืมอืมแกตัวนี้
เพราะว่าผมเอา มันเป็นช่องเดียวกันได้
น้ำปัก
เอเซนเอเซนเอเซนกันเป็นช่องของเอเซน
แต่ว่าซุมนี่ถ้ามันสดน่ะมันแซ่
สุดยอด
กับช่องผมนี่ไหมต่อกัน
บเลย มันต้องหอมสดไหมอันกินหนูนี่ต้องสด
แปดหมื่นกว่าซับกับมัน
ขายไหมหนู
เจ็ดพันผมมีอย่างได้ล่ะก็เราซื้อกันนึกว่า
แต่งงานแต่งงานหยังนี่ เด็ดอีหลีหนู
แล้วก็สิมีอันนี่ครับก้อยง่วนภาคเหนือเขาเอิ้นซาบ่เขาเอิ้นซาซา
จีน
สติ้ง
จิ้น ใส่บักแคนครับผม
ธรรมชาติครับ หมู่บ้านยูทูบเปิดตัวนี้ ลองเอาจักช่องบอพ่อใหญ่ลอง
ไม่ได้จำคนเดียว
แต่ว่าคัน
คนที่เบิ่งหลายกว่าเล็กน้อยนี่อีกนี่
ทาง ภาคเหนืออีหลีสิบ่ค่อยมีงัวครับสิมีแต่ควาย
พ่อใหญ่ลองเฮ็ดคนที่เบิ่งหลายกว่าอีหลีได้แล้ว
งัวเลือกครับผม
เออกระบือก็มียังเหรอควายเขาเอิ้นหยังวะ
แซ่บแต่แนวแซ่บ
แซ่บครับ
กระบือเออกระบือ
เขาเอิ้นงัวปลา ๆครับผมลุงเด่นฝีมือลุงเด่นสุดยอดครับ
ลู่เห็นรู้ยังว่าลู่ครับ
ลู่หมู
ลู่หมูครับ
เกาเหลาครับผม
ลู่สุดจังไฮครับ
สดแล้วครับลุงยาน
กินแล้วต้องอู้ภาษาเหนือนะ
อืม
ลำแต่แต่ลำแต่
อาจะไทย
เออ
กา
อ่ะ
อู้จังไดวะอู้จังได
โยกะ อู้จังไดไดอู้ยังมีจังไดจังไดในมันอีสานเนาะอู้จะไดครับอีกอะเออลำแต๊ะแต๊ะมัน
เออมันต้องมีสาวเหนือมาสอนนะก็ต้องไปหาลุงเด่นดูดูๆแล้ว
แม่นบ่ อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆนี่ครับลูเขาจะใจเลือดแล้วก็ใส่เครื่องเทศบักแควนนะครับ
ครับ
เป็นอาหารทางเหนือเนาะ
เขาต้องกินกับ
ครับ
อย่างอันนี้เนาะ
กินกับมีกินกับใบมะกรูดทอดครับ
หืมตัวนี้แม่ง
อืมใบมะกรูดทอดนักขนาดไหนไม่ได้มะฮู้เนี่ย
ดูดู
อืมลองชิมมาเหรอ
ดูที่
หายเบิ้ลครับมันเป็นหยังครับเอาทำนี่ก่อน
อืม
จำไว้เลย
เป็นจะได้พ่องหมอก็หมออยู่ครับ
เหมาะอยู่ครับ
เออหมออยู่ครับ
เหมาะนี่ขึ้นแซ่บครับ
เออ
อื้อหือคักขนาดนะมั้งคันอีสานนะ
ไหนนุกเกอร์เขา
มอน
ซิมแบบเงียบๆไว้นุกเกอร์ไป
พอดี
อืมแซ่บบ่
แม่นบ่
โอ้เอาเพลงมาละลูกพี่มันไปเปิด เพลงมาเลยเด่นอืมแต่เปิดได้คลิปละ เฮ้ย ไปอยู่ผู้เดียวด้วย
พี่ดอกเลย
รีบมาหนู
เพลงกับบติด
ไปอยู่ผู้เดียวมันมาย่านมันนะ
ไอ้ไอ้มันมีผู้บังซอยเด้ออยู่หัน
อ่ะ
บรรยากาศนี่บอกเลยว่างัวเลิกครับผม
บอมานั่ง
อันนี้คือหยังนี่
ก้อยคั่ว
อ๋ออันนี้
เกาเหลา
คั่วแล้วแซ่บคั่วกับแซ่บหอมดิ
กลัวแล้วปะ
เอานักบ่
นี่ครับฝีมือ
เอาให้มันเบิด
แม่มาลีกับ พี่หน่อยครับผมเขาจะมีเขาเขาจะมีกันเล่นก้อยกุ้งเขาจะมีกันใส่กันเลย
นั่นน่ะยิ้มปุ้ย มีปุ้ยเด้อกูบัดนี้ใส่กล้องมึงอยู่เด้อ
ต้นตายว่าอย่างไร
ใส่เลือดน้ำ
ต้น
อืม
ตายว่าอย่าง
อืม
นี่ครับผมผสมเลือด
เอาอย่าง
ห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือได้กินกันเลยเฮา
เขาเอิ้นหยังก็ลู่ครับ
ว่า
ตักตักยังก่อน
บอกตังให้มันนะ
อ๋อไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละจะกินน้ำกันนั่นแหละ เป็นไปเป็น
ห้าเปอร์เซ็นต์เด้อ
สุดยอดแซ่บมากครับผม
อ่าประเทศนี้ตลอดชีวิตเลยครับ
อ่าลุงเรียนท่านอาชีพให้ผมเบิ่ง
ไหนซิมไหนซิมลู่นะ
จิ้มเบิด เบิดสุอันเลยครับ
เวลากินลู่เอาซุมเดลู่พอ ผมมาจากจังเหนือครับ ต้องใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวมันจะเป็นตะยาน ถ้าใกล้ๆนี้มันจะเห็นความไม่น่ากลัวเท่าไหร่
แต่ว่าเหลี่ยมยุบๆเลย
เออมันจะเลียม มันจะเลียมโพด
ไม่มันต้องอ้อมบ้านสามรอบอยู่ดิ
ถ้า
เปิดจังไดคือเอานะ
FC ของเอ่อบาวเอิญเนาะไปเที่ยวทางเหนือนะครับ เชียงใหม่เชียงรายลำพูนเขาก็จะนิยมกินลู่ร้านอาหารข้างทางก็จะมีลาบกับลู่
ลู่สั่งได้เลยบ่ครับ
ครับมันจะมันจะอยู่ข้างทางเหมือนกับมันกินลาบยโสแหละลาบก้อยอย่างนี้แหละถ้าเวลาขับรถผ่านเนี่ยมันจะมีแบบข้างทางเขาเขียนว่าลาบลู่แต่ผมไม่กินอะไรร้านแล้วสู้ลุงเด่นมาเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยโอเคอยู่
ลาบ สู้โรงเรียนไม่ได้ ลูกคือลาบ
โมแมนโมแมนยองเจ้าของเลยแต่ว่า
เป่ามันต้องเป่าก่อนมาครับ
เบาๆ ผมเบาผมเบาเมื่อกี้ผมทัดเบาได้ไม่เอาแค่น้อยเนี่ย
แต่ว่าทางบ้านเฮานี่นักเอาขัวเด้
อืมอืม
บ่ใส่หยัง
สุดยอด
กินได้
ขอบคุณลุงเด่นครับผมที่มาเฮ็ดเมนู
ครับ
ลองแล้ว
แซ่บๆให้กินมื้อนี้ครับ
ครับทั้งแซ่บทั้งนัวแล้ว
ได้กว่านี้อีก
ต้องกินกับผักความครับ
ครับพักอะไรครับ
ผักหลายๆอย่างโอเคครับ
อืม
เดี๋ยว ไปเรื่อยครับผมค่ำคืนนี้นะครับ จากช่องไอเอ็น Channel นะครับผมบรรยากาศก็
จะไป
เรื่อยๆครับผม บรรยากาศเล่นกีตาร์ร้องเพลงกันม่วนๆครับผม
ยาก็ไม่ต้อง
สวัสดีครับผมไอ้รักอินดี้ครับผม
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ สถานที่ลูกอีสาน เล่นกินเที่ยวแต่ส่วนมากสิมีแต่เที่ยวอย่างเดียว
เพลงนี้พอไอ้นุกเกอร์ก่อน
อ๋อหันมาทางพี่หันมาทางพี่เดี๋ยวสิให้ซาร่าประจำต้อง
คงไม่ผิด
เมา มันเมาก็ได้เฮาสิกินมันเมาก็ได้ มันอยู่กับเฮาครับผมเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
บ่บ่อันนี้บ่เสียเว้ยกินยังไงบ่เมาเอา
แบบผมนี่แหละครับผมกินหลายก็มูแต่ว่าผมบ่เมาครับผมแบบ คนมันเหงาแบบมากครับ
พอแล้ว
ไม่ต้องเธอถ้าในวัน
ไอ้ไอ้
ต้องการจะไป
ขอพี่เตี้ยนตัวเนี้ยมึงตันเราอะ
เขาก็ต้องมีกองกลาง
เมื่อคน
คิด เราก็ต้องคิดคำนวณดูตอนเช้า
บ่แม่นเลย
วันนี้หันวันนี้แล้วพี่ต้อง
เริ่ม
ครับผม
ไม่มี
ขอพี่เตี้ยนตัวนี้นะครับพี่เตี้ยนไอเอิญนะครับไอเอิญเมาแล้วครับผมก็ขอบคุณที่เขามาติดตามช่องไอเอิญ Channel ครับฝากติดตามช่องไอทางอีดีนะไม่เด้อผม
ไม่ผมก็กลัวว่า
สวัสดีครับผม
ถ้าไม่ของ
เดี๋ยวบรรยากาศครับผม
ไว้
เริ่ม
ใจอย่างไร
ครับบรรยากาศครับผมทรงไทายกะควรอบอวนยังไงครับผมก็ต้องขอบคุณครับอ่าพื้นที่ของลูกอีสานเล่นกินเที่ยวนะครับแล้วก็ขอบคุณบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับที่มาร่วมแจมนะครับผมแล้วก็นายออนทัวร์ครับผมแล้วก็
สวัสดีครับ ครับ หลายช่องครับผมครับผมครับ
ต้องขอบคุณแม่มะลิแล้วก็พี่หน่อย พี่หน่อย พี่หน่อย พี่หน่อยพากินครับพาชิมครับ
คือเปิดได้ไอให้อย่างนี้มาเป็นคอนเสิร์ตได้นี่คือเปิดได้ไอ
นะครับผม แล้วก็
ใช่ใครรู้อะไรสิร้องเพลงก็เปิดได้ไอใช่ไหม
นี่ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
เออได้ไอวะนี่
อันนี้
พอดีโรงเรียน
อันนี้เป็นเอฟเฟกครับผม
จ่ายเอฟเฟกต์นิดนึงครับผม เออเปิดฮอดได้ไอเว้ย
ต้องขอบคุณ ลุงเด่นครับผมที่มีโอกาสมาเยี่ยมมายามกันครับผม
ครับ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 ใครยังไม่เคยดูเนาะช่องของครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นเนาะครับ
ครับผม
ก็ตามทีมงานของอยู่ด้วยกันกับแม่มะลินะครับบ่าว
ร้าน ร้านร้านสาวบ่ครับอันเที่ยงให้เพิ่งนะ
ไหนอ๋อผู้
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเยี่ยมเดี๋ยวไปยามครับ
หลานสาว
เจอครับเออคุยกันละไว้
ไอ้ตัวตัวถือปืนลูกซองไหม
ครับ
คือใหญ่จะที่ขาตั้งกล้องไหมสำหรับถือปืนลูกซองเนาะ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอสำนีก่อนครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมก็อย่าลืมครับ กดซับตะไคร้ครับ
อ่า
แต่ว่าอย่าซับหลายเทียนะซับเทียเดียวเพราะมันสีดับแนว
ครับ ฝากกดติดตามช่องเออไอเอิร์นอนทัวร์กดสองครั้งเลยครับ กดปึ๊บปึ๊บ
เทียเดียว เทียเดียวเพราะ
กดสองครั้ง
เพื่อไม่แน่ใจก็สองเทื่อ
ก็สองเทืออย่ากดเทือเดียว
อุ้ยเอาเทียเดียวพอครับ
สองเทือครับ แม่นเลย
เอาเทียเทียหนึ่ง
เทือหนึ่งที่ตามกดอีกเทือหนึ่งออกจากการติดตาม
เออ ไม่เอากระดิ่งซะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอพอสำนีก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
แม่นแม่นครับ ครับครับครับ เจอกันไหมเด้อ
สวัสดีครับ
มีผู้สาวพักเลยเด้อ